4 โมงแลง หาดทรายขาวเกาะช้าง น้ำลง น้ำลง เออ น้ำมันลง น้ำมันลง 6 โมงมันจั่งสิขึ้นมั้ง ช่วง 6 โมงอะ ช่วง 6 โมงมันจั่งสิน้ำขึ้น เห็นเจ้าของมานี่คือเก่า โอ้ หาดงาม หาดงาม
เฮ็ดโต๊ะนั่งกินเบียร์ดีนะวะ
เออ หาดงามนะ ยามมื้อแลงเขาเจ้าก็ออกมากิน เฮ็ดซุ้ม ภูเขาทะเล นี่แหละความใฝ่ฝันเลย บรรยากาศดีมากเลย นักท่องเที่ยวหลายหลาย คนต่างชาติหลายเนาะ
มีแต่หลัง หลัง หลัง หลัง
เออ มีแต่ฝรั่งหลาย หาดอยู่ ใส่ชุดบิกินี่เต็ม
พ้อสาวเกาหลีนะบ่
ฮะ
บ่พ้อสาวเกาหลีนะบ่
สวยงามมากหาด อีปูน้อยก็มี โอ้ย สิเอาลูกชายมาเล่นอยู่ดอกเว้ย เดี๋ยวโอท็อปมาอยู่ ฮะ ใส่พวกน้ำมนต์ไปใส่ล่ะ
มาแล้ว
ต้นนี้อย่างนี้เขาเจ้าเอิ้นต้นหูกวางบ่ ต้นนี้อย่างนี้เขาเจ้าเอิ้นนี่
ไปฮอดไสอะ
นี่ หมดฝรั่งน้อย ฝรั่งน้อย สวยงามมากเลย